สวัสดีครับ ผมนนท์กับช่อง NONNI 77 SIDE B วันนี้เรามากันที่จังหวัดชุมพร เรามากันที่หุบเหววังบาดาล หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เทียนเหมินซานของเมืองไทย เทือกเขาเทียนเหมินซานนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไป จากด้านหลังนี้ ติดตามชมกันนะครับ ว่าข้างบนจะเป็นยังไง ไปครับ เราจะพาขึ้นเทือกเขากัน ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นกันไปแล้วนะฮะ มากับสมาชิกท่านเดิม ทีมงานพี่โกบันไดเจ็ดร้อยขั้นฮะเส้นทางชันมากๆไปฮะเดินกันต่อนะฮะระยะทางอีกไกลเลย ฝนก็กำลังตกเราจะขึ้นไปถึงไหนไม่รู้อุ๊บส์มีลูกหมา มีลูกหมามา มาเต็มเลย มีลูกหมามาเต็มเลยลูก อุ๊บเห็นไหมครับ โอ้โหอยู่กันเต็มเขาเลยลูก ตอนแรกเราคิดว่าเป็นเสียงลิงป่านะฮะ เรามีผู้ร่วมทางด้วย นี่ฮะ เต็มเลย เขาจะเดินขึ้นเขาไปกับเราด้วย ไป ท่านผู้ชมไปต่อ ไป ให้ลูกเป็นไกด์นำทางไปเลยลูก อุ๊บ บรรดาไกด์ๆเราตามมาก็ไม่ได้แล้วนะครับ ขณะนี้แวะพัก ระหว่างทางไม่ไหวจริงๆเหนื่อย แต่ผู้ร่วมทางเราก็ยังมา ตามมากันมาด้วย ตอนนี้เรามา กันได้ครึ่งทาง นี่ไง ทางมันเป็นผา ถึงข้างใน ก็จะมีช่องลอด เข้าไป ไปกันต่อครับ ไป โอ้โห ขึ้นไหวไหม ถ้าขึ้นไม่ไหวทำไง ดูฮะ ผู้ร่วมทริปของเรา ไม่ไหวจริงๆ สุดจริงๆ ทำเพื่อช่องฮะ ไปต่อฮะ ต้องปลอดภัยด้วยนะครับ ชันมาก มากมาก ขณะนี้ เราเดินขึ้นจะมาถึงองค์พระแล้วนะครับ ถึงฐาน องค์พระประธานแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงกันที่ องค์พระ ยอดเขาแล้วนะ และทางฝั่งนู้นนะฮะด้านหลังก็เป็นช่องเขา ที่เราจะขึ้นไปบนบันไดสวรรค์ เดี๋ยวเราจะพากันไปชมกันนะครับ ตอนนี้เราเดินออกจากองค์พระใหญ่แล้วนะครับ เพื่อจะเดินขึ้นไปต่อ ที่ช่องประตูสวรรค์ ไป ไป ทางข้างล่างนะฮะ ลาดชัน เป็นผา ผมก็ไม่รู้ความหมายนะครับ มีการเอาไม้มาค้ำหินไว้ เดี๋ยวค่อยลงไปถามข้างล่าง เรายังเดินลงกันไปต่อ ไม่ย่อท้อ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น โอเค ไม่ย่อท้อครับ ไม่ถึง ก็ไม่กลับ ตอนนี้เราถึงกันแล้วนะฮะ ประตูสวรรค์ บันไดสวรรค์ขึ้นไป นี่ฮะ เป็นช่องเขา อยู่ด้านบน สวยจริงๆ คุ้มกับการมานะฮะ เราจะเดินไป โอ้ ลมดีมากเลยนะครับข้างบน ลมเย็น เออ เดี๋ยวดูครับ ไป เราลอดประตูสวรรค์ ไป ขึ้นไปชั้นบน ทางขึ้นค่อนข้างชันมาก อีกไม่กี่ก้าวนะครับ เราก็จะถึง ลานเทวดา ที่อยู่จุดสูงสุด บนยอดเขานี้ แต่จะขึ้นยังไงก่อน ดูทางนะ มีฝนตกตอนเช้า โขดหินลื่นมากด้วยฮะ ทีมงานระวังหน่อย โอ้โห ชัน ขึ้นยังไงก่อน เรามากันถึงแล้วนะครับ ลานเทวดา Yeah! ลานเทวดาฮะ ธรรมชาติที่สวยงาม และจุดสูงสุดของยอดเขานะครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้สภาพผม ไม่ไหวละ นี่ฮะ NONNI กับ เจ็ดสิบเจ็ด side B พาท่านขึ้นมาถึงแล้ว จังหวัดชุมพร เทียนเหมินซาน และบนนี้ก็คือลานเทวดา และนี่คือสภาพทีมงานของเรา <laughs> ที่ขึ้นตามหลังผมมาด้วย ขอมือหน่อยครับพี่โก้ ไหวไหมฮะ
ไหวครับไหว สู้อยู่ สบาย
จะบอกนะฮะ เขาแอบอ้วกไปแล้ว <laughs>
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
แต่พอขึ้นมาถึงจุดสูงสุดเป็นไงบ้างฮะ สวยสุดยอดนะ
สำเร็จครับสำเร็จครับสำเร็จ แล้วก็ช่องของเราต้องสำเร็จด้วยครับ
<sighs> ติดตามกันนะครับ โน่นนี่ เจ็ดสิบเจ็ด side B บ๊ายบาย หลังจากที่เราลงมาจากหุบเหววังบาดาล ตอนนี้เราลงมาถึงพื้นล่างแล้วนะฮะ แล้วก็เราจะลงไปถึงที่ถ้ำน้ำลอด ถ้ำน้ำลอดจะเป็นด้านล่างของหุบเหวที่เราขึ้นไปข้างบน ไปประตูสวรรค์ เราพาไปชมกันฮะ ตอนนี้ก็ลงมาจากหุบเหววังบาดาลนะฮะ ลงมาสู่โซนข้างล่างของถ้ำน้ำลอดน้อย ที่อยู่ใต้หุบเหว เดินชมถ้ำน้ำลอดกัน โอเคไป ไปกันต่อ จะลอดไปถึงไหนฮะ เดินเข้าถ้ำกันอีกแล้วนะฮะ อุ๊ปส์ โอเค อะไรไปผสมกัน สวยงามมากนะ ไปไปกันต่อ โอ้ ไม่ตึ๊บตื้อเลย ถึงแล้ว โอ๊ปส์ โอเค โอเค มาโผล่ในอีกทางนึงนะฮะ ของถ้ำน้ำลอด ทางด้านบนก็จะเป็นบันไดขึ้นไป ต่อ ไป ไปดูกันว่ามีอะไร โอ้ สุดทางแล้วนะครับ ตรงนี้ เป็นผา ผา
In the jungle, step by Step we go, see the big tall
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน
and so
ถึงเวลาที่เราจะต้องขับกลับที่พัก เพื่อกางเต็นท์นอนริมลำธารที่บ้านยายบาร์บคาเฟ่แอนด์แคมปิ้ง ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม
in the warm sun's embrace.
นอนแช่น้ำในลำธารให้ร่างกายสดชื่น
On the jungle's
เพื่อพร้อมที่จะลุยต่อ
parrots flying
ติดตามดูต่อใน อี พี สอง นะครับ
rainbow's hue.
บ๊ายบาย